ตัว แต่จะต้องนำตัวตะวันมาติดกำไล EM ที่ศาลเพราะศาลกำหนดเงื่อนไขของตะวันเนี่ยจะต้องใส่ EM ปรากฏว่าตำรวจสน.พระราชวัง มาขออายัดตัวน้องไบรท์
เป็นคดีพ่นสีกำแพงวัดนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นสน.พระราชวังอายัดตัวจากเรือนจำทันทีขณะปล่อยตัวคดีรบกวนขบวนเสด็จ แล้วก็นำตัวไปที่สน.พระราชวัง ตะวันเนี่ยถูกยกขึ้นวีลแชร์ ขึ้นไปสอบปากคำบนชั้นสองด้วยสีหน้าอิดโรย แล้วก็ดมยาดมตลอดเวลาเนี่ยน้องไบรท์ เพราะตำรวจ ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนน้องไบรท์
นี่เห็ดจมูกหมูนะครับเราจะราดไปด้วยน้ำจิ้มเรานะครับ
ตำรวจให้ประกันตัวในวงเงิน 20,000 บาท
โอเคเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะครับ ฉ่ำๆนิ่มๆเด้งๆดึงๆ
ทำใจ
ปีที่แล้ว เห็ดตะโลนะครับปีนี้เห็ดตะโลไม่ออกก็เลยได้เห็ดจมูกหมูมานะครับก็ เก็บมาแล้วครับทำใจลำบากมากเลย
ตายก็ตาย
ตายตาย อันนี้ราดไปด้วยน้ำจิ้มแล้วนะครับ แต่แบบน้ำมันเยอะมากครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ
ฮึบ เดี๋ยวตันดิ อื
กรุบกรุบ กรุบกรุบ texture คล้ายกับใครเคยกินกระพุนนะครับ กระพุนดอง
ปางขับ
ประมาณนั้นเลย นะครับ
ตันด้วยตัน
อาการออกครับ
แต่ไม่เป็นไรมาด้วยกันขับรถได้หลายคนอยู่ครับ เห็ดจมูกหมู ครั้งแรกในชีวิตไม่รู้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ต้องรออีก30 นาทีนะครับถึงจะไปขับรถได้ มันใช่เลยครับ อร่อย ฝากไว้แค่นี้นะครับ
จะรีบไปโรงพยาบาล
ต้องรออีก30 นาทีนะครับเนี่ย ระหว่างที่รอเราก็กินต่ออีกหน่อยแล้วกัน กรุบกรอบมากครับ
มันจะได้แบบเร็วเร็วกว่าเดิม
ครับให้มันเร็วกว่า30 นาทีแล้วกันนะ เทน้ำจิ้มลงไป โอ้โห ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยครับ เห็ดจมูกหมูนะฮะกินครั้งแรกเลยนะครับ คงจะย่นมาเหลือ15 นาทีแล้วครับ <laughs> กินเยอะขนาดนี้ กรอบๆนุ่มๆเหมือนกระพุน
อยู่ไปไหน
อร่อยมากครับน้ำจิ้มครับ <laughs> รออีก30 นาทีนะครับ เพราะว่าถ้างั้นไม่มีใครไปกับผมด้วยแน่นอนทำงานวันนี้ เพราะผมขับรถครับ <laughs> ทีมงานไม่มีใครกล้าขึ้นรถเลยนะครับ รออีก30 นาที ไม่ตายแสดงว่าโอเคแต่เห็นเขากินกันได้นะครับผมก็มาลองครั้งแรกเฉยๆอยากลองนะครับ สวัสดีครับ